เม้ามอยซอย 9 วันนี้นะคะ แฟนๆ Modernine TV บอกเลยว่าเพลินค่ะ เพราะว่ามีทั้งซีรีส์และซิทคอมสนุกๆ มาให้ได้ชมกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมไปเช็คดวงประจำสัปดาห์กับรายการวันท้าดวงกันค่ะ
เมามอย ซอย 9 หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ใครที่ชอบตรวจดวงชะตาห้ามพลาดรายการวันท้าดวง Horogame เด็ดขาด โดยสัปดาห์นี้หนุ่มโย่งอาร์มแชร์จะว่ายังไงเมื่อถูกทักว่ามีโอกาสที่คนรักจะมีกิ๊ก อยากรู้ว่าดวงที่เสียวสันหลังแบบนี้จะเป็นของคนเกิดวันใดรอฟังกันได้ 4 โมงเย็นวันนี้จ้า
น่ากลัว
จบแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหน 5 โมงเย็นวันนี้สนุกกันต่อกับซิทคอมโอมมหาจรวย เมื่อปุยฝ้ายฝันเห็นผู้ชายที่คล้ายกับพ่อของโอม ซึ่งโอมก็เฝ้ารอมานานที่จะหาทางสื่อสารกับวิญญาณของพ่อ แต่จะสามารถติดต่อกับวิญญาณเองได้หรือยัง ต้องลุ้นไปด้วยกันค่ะ
อุ๊ย เลิศ
และซีรีส์ The Spring Day of My Life หัวใจรักจากใจเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อจู่ๆอาการป่วยของโบมีก็กำเริบ แต่เธอก็พยายามฝืนตัวเองออกไปพบกับโลกภายนอก ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายจะมีแรงอยู่ต่อไปเพื่อคนรักหรือไม่ ติดตามได้หลังจบรายการ Nine Entertain Night Live คืนนี้ค่ะ